ดรพงศ์กาแสงเงินนะครับมาในทีมสาวเวียดนาม
น้องๆเต็มเลย
อ่า นะครับตามด้วยท่านผู้บริหารของเราสาวมองโกสาวอินเดียนะครับ จอมยุทธจีนและสาวเกาหลี นะครับ อ่าได้คณะครูนะครับหลากหลายประเทศนะครับหลากหลายชาตินะครับโอ้โห ฮ่องเต้ก็มา
กล้องอาจจะไม่ชัดนะเดี๋ยวเช็ดกล้องก่อน
ไทเฮาก็มานะครับ
โอเค
นักเรียนขอทางให้กับขบวนด้วยนะลูกนะ ขอทางให้กับขบวนเดินด้วยนะครับ
ข้อทิพย์ ข้อทิพย์ข้อทิพย์ทุกคน
อ่านักเรียนป หนึ่งนั่งลงลูกปหนึ่งนั่งลงเลยนะครับ
ข้อทิพย์ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวปไหนนั่งลงทีหลังให้จับฉลากทีหลัง เดี๋ยวสายชั้นไหนนั่งลงทีหลังให้จับฉลากทีหลังเลย นะครับ เดี๋ยวปไหนเรียบร้อยครูบอลให้จับฉลากก่อนเลยดีกว่า นะ นั่งเลยลูกนั่งเรียบร้อยเร็ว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 เราจะได้จับฉลากก่อนเร็วเร็วเร็ว นั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลย
ตอนนี้ลำโพงดังมาก
อ่าขบวนของเรานะครับยาวมาก นะครับ เออ สาวจีน นะครับ สาวญี่ปุ่น อ่า
ดูกบดิ
teacher ยาย่านะ
กบก็มาทุกคนกบก็มา
มาในทีมสาวญี่ปุ่นนะครับ
ปลาก็มา
โอ้โห
อาบังก็มา
คุณครูนักเรียนญี่ปุ่นก็มานะครับโอ้โหเด็กใหญ่เลยเข้าแถวกันมานะครับโอ้โห ย้อนวัยกันไปเลยสามสิบปี นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวตั้งแถวรอนะครับโอ้โห คุณครูเลี้ยงของเรานะครับ อ่าขยับนิด นึงนะครับขยับนิดนึงเดี๋ยวนักเรียนที่เดินขบวนแล้วนะครับ อ่ามาด้านหน้าจัดแถวนะครับด้านหน้าเวทีเลยนะครับ
ปลากับกบคุยกันรู้เรื่องซะด้วย ใช่ปลาหรือเปล่านะตัวสีขาวอ่ะ
ในส่วนที่เหลือก็ ให้ไปนั่งประจำที่ ห้องเรียนตัวเองนะครับของชั้นตัวเองนะครับ
ใช่ปลาหรือเปล่าไม่แน่ใจตัวสีขาวๆอ่ะ บ๊ายบาย